เออเฮ้อเด็กมาจากไหนน่ะ
พ่อแว่นตาเด้อ
<laughs> เอาป้าจำลองคือว่าไปบัด แต่งบัด
ไปเรื่องอะไรเขามาบ่ายโมง
ว่า
ไม่แม่จะได้มาเป็นสุดใหม่ไม่ได้
ไม่เป็นไรทัน ตอนนี้จะ5 โมงแล้ว
ถุงเท้ากันในกระเป๋า ว่าลืมถุงเท้า
ย่างเลย
สวัสดีค่ะ
ใจไหมคะ
บรรยากาศล่าสุดนะคะ แต่งองค์ทรงเครื่องมาอย่างสวยสดงดงามนะคะรีบแล่นมาเลยนะคะแล่นมาปิ้งเนื้อขายนะคะยังทำหน้าที่เหมือนเดิมนะคะ ไม่ว่าจะแต่งชุดสวยขนาดไหนแต่หน้าที่ก็ยังต้องทำเหมือนเดิมค่ะ
สวัสดีครับคนสวย สวย
อันลาลา
ยอดเลยคุณป้า
เดี๋ยวคนสวยคนนี้ก็จะไปแต่งมารอบบ่ายนะคะ
ว่าหนูจะเอาจากชุดมันนี่มันจะบอก
ช่วยในซอยช่วยในซอย
จะสวยแค่ไหนจะแต่งแค่ไหน
ป้าครับเตรียมพร้อมเต็มที่ใช่ไหม
ก็ ยังไม่ลืมหน้าที่นะคะ
FC บอกรถเทมาแล้วกลัวไม่ทันกลัวยายลองดูไง
ข้าวจี่เหมือนเดิม
โตน่ารักน่ารักอีหลี
น่ารักมากเลยค่ะ ป้าถอนแอปหน่อยป้าถอน แอปหน่อยแอปหน่อย
ให้ไปรับยา
แน่ค่ะ
อมรินทร์รับหรือเปล่า
รับแปดเข้ามา
ช่องแปดก็มา
ช่องแปดก็ได้อมรินทร์พาไปรับยาหน่อยเด้อ
รับมายา จ่ายยา
ป้าถอนไปรับยา
รับยาแม่
จำร่องพี่น้อง จำร่องกันยังใจคลิป
รับยาช่องไหนเนี่ยอมรินทร์
อ๋อนั่นอ๋อนู่นเหรอครับช่องอมรินทร์นั่นอยู่หลังป้า
โอ้ยลอง
ช่องอมรินทร์
ไล่ให้หนูหน่อยดิ
อ้าวเดี๋ยวอีก
อมรินทร์
อมรินทร์ก็มานะคะ นี่ค่ะ หน้าตา อันนี้น้องบูมน้อย101ค่ะฝากช่องหน่อยนะ ป้าฝากช่องด้วย แอ๋มพารวยเพิ่งทำค่ะค่ะ ขอบคุณ เห็นล้ำจริงเมื่อวานนี้ <laughs> นี่ค่ะ เยอะมากเลยค่ะ
เกี่ยวไม่เกี่ยว
ก่อนเลย
เอาไหน
มาก่อนเมื่อวานลังเลอยู่
เต้นว่างอยู่ดิฮะ
ไป
ได้แล้วบ่
เนี่ยแหละ รอเวลา
อยู่หน้าแผงลอตเตอรี่เลยเด้อค่ะ FC
ร้านกาแฟมาป่ะ จะบอกนะวันนี้ไม่มา
มา มาครับ มาเปิดอยู่
มาเยอะขาย
จ้า ไม่เป็นไร
มีรถแห่นะครับ
อยู่หน้าแผงเลยนะคะ
ไม่เอาไม่ถ่ายหรอก
ระวังนะครับ
เขาก็
ตามไปแล้วนะคะ
เพื่อนไปเลยนะ
ไปแล้ว ตามลุงพลไปฝั่งโน้นนะคะ ร้านกาแฟกกอกนะคะ
นั่งสวยแล้วเหรอเนาะ
ร้านลุงก็มีนะคะ ตามลุงพลมาร้านกาแฟกกอกนะคะ
อะไรครับนี่ โอ้ กาแฟจะขายดีนะครับ ดูดิ โอ้ เต็มเลยครับเนี่ย กาแฟน่าจะขายดี
ยูทูบก็เยอะนะคะ
พอครับ พอ พอ
ตอนนี้ก็มาด้วยนะคะ ไอ้นิกก็มา
นิกทำไมหล่อจัง
ไอ้นิกก็หล่อ
วันนี้เขาเด็ดมาก
ว่ากันไป อ๋อ มันต่ำโพด มันต่ำโพด เออ
ไม่สวยเนาะ ต่ำหัว สวยพอ คือบางร้านไม่รู้
เมื่อกี้มองเข้ามาในร้านแล้วมองไม่เห็นคนขาย
นิกก็ตามมา
ก็เลยไม่รู้ว่าเปิด
คนย้าย
หรือไม่เปิด
ได้ตุงนะครับ
ตาเขียวเนาะ
ตุงขึ้นพอดีเขาไปตามคนให้คนย้ายเลย
ชาเขียวอ่ะ
พอดีเมื่อกี้ลุงมองมาไม่เห็นนะครับว่ามีคนขายหรือเปล่า
ยูทูบก็เยอะนะคะ
คนมากเลยครับ มาเฝ้าลุงพลตลอด ไม่ยอมห่างคนเลย
เออ พอดีเลย สวยงามมาก
เดี๋ยวไปส่องดูให้ อันนี้ปัจจุบันครับ อันนี้
คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ